มาจ้ะพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะมา รอบดึกจ้ะหิวข้าวแห้งค่ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับสาวสาจ้ะ คือว่าหิวข้าวพี่น้องเอ้ยขอเงินก่อนนี่ หิวข้าวกลางดึก มาเด้อค่ะกล่องมั่วๆหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง กล่องมัวหน่อยนะคะ ออกสีใดบ่คะพี่น้อง สีแกงไปเนาะค่ะ ค่ะ โอเค มาเด้อจ้า ตำตัวค่ะพี่น้องค่ะ หิวรอบดึกค่ะ หิวอีหลี บ่จำเป็นบ่ลุกมากินตอนตีสองเลยค่ะ แสดงว่าทานข้าวไม่อยู่ท้อง โชคดีไม่เกี่ยวปลาร้า ก็ตำถั่ว มาด้วยค่ะ หิวข้าวรอบดึกค่ะ แจ่วปลาร้า ตำถั่ว หวังแรงค่ะ ตำหลายโพด สวัสดีทุกผู้ทุกคน มะเขือ แจ่วปลาร้าพี่น้อง สาวสาตำไว้แบบ แบบนี้นะคะ บ่ได้ไลฟ์นานค่ะพี่น้อง มันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ่ค่ะ หิวข้าว อนาคตสิสมบูรณ์ไปหน้าอยู่ดอกพี่น้อง ข้าวเหนียว อิ่มบ่อิ่มก็กินไปก่อน เออ อยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องจ้า หิวข้าว มาเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ทางเมืองไทยคือสิเพิ่งตื่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปกติสาวสาก็ตื่น ตีสาม ตีสามครึ่ง ตีสี่เฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้หิวข้าวแรงตื่นตีสองค่ะ บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อ ตำทั่ววัน มาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแจกพ่อสาวสาค่ะ อืม มือไปถึงหยังวะ อืมยอดปู กินปูค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยแก้วปลาร้า อืม ปูพี่น้อง อ้าหิวข้าวแห้งอีหลีพี่น้องจ้า เลยไลฟ์สดหาหมู่ มันบ่มีผู้เว้านำก็มีผู้นั่งเบิ่งก็ดี เหงาอะพี่น้อง มันแต่เช้าอยู่เด้ บ้านเราก็ประมาณหนึ่งเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมง จะเข้าแปดโมงเนาะ ยุโรปตีหนึ่งเออตีสองจะเข้าตีสามค่ะ ไลฟ์สดจากประเทศเบลเยียมนะจ๊ะ เขือ คืออยาก แกงไก่เหนียวค่ะพี่น้องใส่มะเขือ อ่อม มื้ออื่นกันค่ะ อ่อมใส่มะระนำ คืออยากหลายอย่างอยู่ หมกใส่ปลาก็แซ่บด้วยค่ะ ตำใส่ผักชีลาวตำใส่นี่มะเขือนี่ คันเว้าเรื่องกินนี่ถนัดอยู่ดอกสาวสา ไวกว่าหมู่ ป๊าดพี่น้องข้อยกินข้าวเบิดกล่อง ข้อยสิบ่กินเบิดดอกข้อยจ่งไว้ จ่งไว้ติดกล่อง ไทบ้านเราเพิ่นว่า อย่ากินหมดหลาย แต่พ่อแต่แม่ข้อยว่าดอกหวา พริกนี่มันจะมันหวานเด้อพี่น้องเด้อบ่เผ็ดจักหน่อย คำหนึ่ง กินแล้วบ่นอนเด้อพี่น้อง ตื่นค่ะเพราะว่าต้อง จั่งใดก็ตื่น ก็สาวสานอนกลางวันค่ะนอนประมาณ เวลาสาวสานอนก็หนึ่งทุ่ม ถึงห้าทุ่มจ้ะพี่น้อง จากนั้นก็นอน โอ้ เสียงหยังน้อ ไม่ปอยนะไม่ปอย สาวสานอนหัวค่ำ อื้อหือแซ่บพี่น้อง ปูข่อย ปูสุดๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บมาก แซ่บแฮง หาอันนี้ ส่วนก็ได้พี่น้อง ส่วนสาวๆใส่น้อง กินบ่เบิดเด้ กินปลาร้าไม่หมดทานปลาร้าไม่หมดเราก็เอาใส่ ให้มันยังไม่เลอะนะจ๊ะยังบ่เลอะเราก็ตักใส่ไว้แบบนี้นะคะ ตักใส่ไว้ เพราะเป็นปลาร้าผัด ไม่เสียจ้ะพี่น้อง เป็นปลาร้าผัดจะไม่เสียนะคะ เวลาเขาหิวเขาก็ออกมากิน ค่ะ ปลาร้าผัด อ่า หาแต่แนวกินด้วยนะคะ ไม่อดจ้า เออ เอามาแล้วก็ดีๆเดี๋ยวด่ากันเด้อ ว้าว อร่อย หมดแล้วค่ะพี่น้อง ไหลได้สิบเจ็ดนาทีแล้วค่ะ โอ้ บ่เคยหิวข้าวกลางดึกจักทีพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกค่ะ ที่ได้ไลฟ์สดตอนตีสองครึ่ง มาค่ะพี่น้องค่ะ กินแล้วค่ะ ดื่มน้ำซุปต่อ ทางบ้านเราก็เริ่มตื่นแล้วเนาะค่ะเนาะ สาวสาก็ปกติตื่นตีสาม ตีสามครึ่งจะตีสี่ บ่ค่อยได้ไลฟ์สดจักเที่ยพี่น้องจ้ะ บ่มีแนวสิเว้า ไม่มีอะไรจะพูดนะ นอกจากกิน เพื่อนๆว่าช่องสาวสามีแต่กิน ก็ซื้อช่องสาวสากินเนาะจ้ะ กินอย่างเดียวล่ะ มีคลิปอื่นอยู่ เออ ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดเนาะกดหัวใจให้ ลอยลงลงมา โอ้ พี่น้อง สาวสาหิวข้าวแฮงอีหลี ฟาดเขาจนเบิดกล่อง เบิ่ง บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะเหลือครึ่งกล่องสาวสากิน เกลี้ยงโคโล เป็นได ลดหุ่น สาวสาเว้าเรื่องสาวสาลดหุ่นกินทานอาหารเย็นอย่างเดียวเด้อจ้ะพี่น้องช่วงนี้ คือทานแต่อาหารเย็นอย่างเดียว สาวสาจะบ่ทานอาหารเช้า มีครั้งแรกค่ะ น้ำหนักลดตอนนี้จากหกสิบห้าสาวสาเหลืออยู่ ห้าสิบแปด น้ำหนัก น้ำหนักเหลืออยู่ห้าสิบแปดตอนนี้ สาวสาสิเอาให้ได้สี่สิบเจ็ด ตั้งใจค่ะพี่น้อง สมบูรณ์หลายกับโรคภัยแบ่งบังเบียดเด้พี่น้องเลย พร้อมหลายก็บ่ดีปานใด อิ่มแล้วเด้บาดนี้พี่น้อง สาวสาก็สิขอตัวลงไหลแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ได้ก็ขอบคุณที่มานั่งเป็นเพื่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณทุกดวงตาดวงใจทุก ไลค์นะคะ พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ